สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการปักหมุดดีเลอร์นะครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ ซิม เค โฟร์ ดอท คอม จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ถัดมาครับจะพบหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบ ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่หมายเลขซิมปันสุข แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ ก็จะพบหน้าเมนูขึ้นมานะครับ ให้สังเกตที่แถบเมนูด้านบน กดคำว่าปักหมุดดีเลอร์นะครับ ถัดมาครับ ก็จะพบหมายเลขดีเลอร์ ให้ทำการกดตรงหมายเลขดีเลอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างนะครับ จะพบในส่วนของตำแหน่งที่ตั้ง ให้เราทำการกดตำแหน่งปัจจุบันของคุณนะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกตำแหน่งครับ ก็จะมีการแจ้งบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดรับทราบ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการปักหมุดดีเลอร์นะครับ สวัสดีครับ